ตอนนี้โปรจิ๊บกำลังนวดลด ก้อนไขมันนะคะที่อยู่บริเวณก้อนมัดบดบดเคี้ยวคือตรงนี้นะคะแล้วก็นวดปรับรูปหน้าด้วยนะคะนวดแบบนี้จะลงลึกถึงระดับกล้ามเนื้อเลยนะคะซึ่งจะทำให้รูปหน้าเราเนี่ยมันสามารถที่จะเล็กเรียวลงได้นะ เวลานวดเนี่ยมันจะเจอก้อนไขมันนะคะซึ่งตรงเนี้ย เราอาศัยเทคนิควิธีการนวดแล้วเลนของเสียเขาไปทิ้ง มันก็จะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยยุบบวมลงเรียวขึ้น แล้วรีด รีดเขาไปทิ้งนะคะ กัวซานี่จะลงได้ลึกกว่ามืออีกระดับหนึ่งนะคะ รู้สึกว่ามันถึงกว่ามือไหมคะคุณแม่
รู้สึกว่ามัน กว่ามันมันลงลึกลึกแน่นแน่น
อ่า มันลงลึกเนาะใช่ใช่มันจะลงลึกกว่ามือนะ ลองตะเอียงหน้ากลับมา หน้ามันเริ่มปรับเท่ากันหรือยังนะเริ่มปรับเท่ากันแล้วเนาะเพราะตอนแรกฝั่งเนี้ยมันจะใหญ่กว่าเยอะ นะเหลืออีกนิดเดียวเพราะเมื่อสักครู่ โปรจิ๊บนวดตรงฝั่งนี้ให้คุณแม็กแล้วนะคะตรงนี้ก็มันจะเรียวขึ้น โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ